สวัสดีครับ ใครๆก็เข้าครัวกลับมาอีกแล้วครับผมวันนี้ผมมีเมนูดีๆง่ายๆมาฝากคุณผู้ชมนะครับสลัดมันฝรั่งครับผมส่วนผสมมีอะไรกันบ้างมาดูกันเลยโอเคครับอย่างแรกผมมีมันฝรั่งนะครับเป็นมันฝรั่งใหม่นะครับคุณผู้ชมสังเกตสีเขาจะค่อนข้างสว่างกว่ามันฝรั่ง แบบที่ เขาเรียกว่าอะไรถ้ามันเก่ามันสีมันก็จะเข้มกว่านี้นะครับผมมีปาปริก้านะครับผมมีมายองเนส มายองเนสผมแนะนำให้ใช้แบบ ไม่หวานนะฮะให้แบบเป็นรสธรรมชาติเลยไม่ต้องไปเจือกลิ่นอะไรนะครับมันจะมีอยู่ยี่ห้อหนึ่งที่เป็นอย่างนั้นที่คุณภาพดีนะครับก็ลองไปเลือกดูแล้วกันหรือถ้าคุณผู้ชมคึกหน่อยก็ตีเองก็ได้นะครับเราเคยโชว์ไปแล้วนะครับก็จะได้รสชาติที่ธรรมชาติสุดๆแล้วคุณผู้ชมก็จะล่ำด้วยนะ <laughs> ครับผมมีพาสลีย์สับนะครับแล้วก็มี นี่คือเชดดาร์นะครับมันมีทั้งเนี่ยมัน mix กันมาทั้งสีส้มสีขาวเชดดาร์ปกติก็จะมีอยู่ 2-3 สีนะครับสูตรนี้ง่ายครับทำง่ายๆโอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวมาเริ่มที่มันฝรั่งกันนะครับ เหมือนเดิมนะฮะสไตล์ช่วงหลายๆเมนูวันนี้คุณผู้ชมจะสังเกตว่าเมนูมันฝรั่งเราเยอะแล้วผมก็ไม่ปอก เปลือกด้วยนะครับก็ให้ได้รับสารอาหารอย่างเต็มที่ดังนั้นสำคัญมากในการเลือกมันฝรั่งและทำความสะอาดดีๆนะครับถ้ามีแปรงแบบแปรงเฉพาะสำหรับ เอามาแปรงขัดมันเลยก็ได้ขัดเปลือกแต่อย่าไปเอาแปรงซักผ้าหรือแปรงขัดเท้านะอย่างนั้นเดี๋ยวจะอร่อยนะครับก็แปรงสีฟันก็ได้คุณผู้ชมแปรงใหม่หน่อยถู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 ให้เปลือกมันสะอาดนะครับมันนิ่มๆนิดนึงอย่าให้มันช้ำ เดี๋ยวผมจะหั่นเป็นชิ้นเต๋าง่ายๆนะครับไม่ต้อง เขาเรียกว่าอะไรไม่ต้องเป๊ะไม่ต้องสวยมากนะครับทั้งเปลือกเลยแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปต้มนะครับจนมันนิ่มแล้วเดี๋ยวเราเอามาทำสลัดกัน โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาเริ่มทำสลัดกันนะครับผมจะเริ่มเอา มายองเนสลงไปก่อนเลย ครับ คือเวลาเราจะทำอาหารให้อร่อยมือเราต้องเลอะนะครับคุณผู้ชมอย่าแปลกใจนะครับ <laughs> อ่างนู่นอ่างนี่ <laughs> จริงๆผมเป็นคนเลอะเทะครับ เช็ดมือหน่อยโอเค มายองเนสดูน้อยไปหน่อย ผม นะครับบีบบอกแล้วผมไม่บอกยี่ห้อเห็นไหม โอเคลงเกลือฟืบ ฟืบ ยีเลยครับ ยี สูตรนี้ผมไม่ได้ใส่พวกน้ำส้มสายชูหรืออะไรนะครับมันก็จะไม่มีรสเปรี้ยวผมไม่อยากให้มันเปรี้ยวมากแต่ถ้าคุณผู้ชมชอบรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีครีมมันมีมายองเนสอยากให้เปรี้ยวหน่อยก็จะใส่แบบพวก vinegar หรือว่าพวก white wine vinegar ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น red wine vinegar สีมันจะเปลี่ยนนะคุณผู้ชมก็ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับแต่ผมไม่ใส่นี่เราก็บอกทางเลือกให้ นะครับผมแอบใส่ อันนี้นิดนึง ปาปริก้า โอเค มันฝรั่งต้มเสร็จเรียบร้อยเสด็จน้ำ เอาลงมาเลย ครับ คลุกเลยครับคุณผู้ชม อันนี้ผมอยู่ต่อหน้าคุณผู้ชมผมก็มีอาวุธ แต่ถ้าลับหลัง ผมจะคลุกเขาด้วยความเค็มธรรมชาติของผม <laughs> อันนี้น่าจะเป็นเมนูที่เห็นกันได้บ่อยๆตาม ร้านอาหาร ฝรั่งทั่วไปนะครับหรือว่าในพวกที่มีบุฟเฟ่เขาก็จะมีเพราะว่ามันทานง่ายนะครับแล้วก็แอบอยู่ท้องด้วยคุณผู้ชมนะเขาร้ายไหมล่ะเขา มีแบบตัดกำลังอ่ะให้อยู่ท้องจริงๆอันนี้เหมาะมากเลยผมจะบอกว่า ถ้าเกิดว่าทำปาร์ตี้ที่บ้านนะไม่ว่าจะไซส์เล็กหรือใหญ่ยิ่งถ้าใหญ่ๆก็ยิ่งดีนะคือเราเอาอันเนี้ยตัดกำลัง มันจะได้ไม่ต้องกินเยอะและอาหารที่ทำน้อยๆออกทีหลังนะครับ มันก็เป็นเทคนิคในการแกล้งเพื่อนนะโอเค ตัวมายองเนสเริ่มไปทั่วๆแล้วทีนี้ผมลง ปาปริก้าเพิ่มให้มันได้สีสวยๆคุณผู้ชม แต่ไม่ต้องเยอะมากเพราะว่าเดี๋ยวตอนจบเรามาแต่งอีกทีหนึ่ง โอเคแล้วผมลงพาสลีย์นิดนึง ฟืด เราเสิร์ฟทั้งโบอย่างนี้เลยดีไหม ก็ได้นะจริงๆแล้ว เดี๋ยวคลีนดีๆหน่อย เนาะ <laughs> หาพวกนะ โอเคครับคนไปให้มันคลุกเคล้าเข้ากันแล้วแต่คุณผู้ชมจะพอใจ นะครับเดี๋ยวก่อนผมคลุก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 แล้ว โอเคหลังจากนั้น คือจริงๆเราก็เสร็จแล้วครับคุณผู้ชม ผม ลง เชดดาร์บางนิดนึง เปิดก็ให้ สลี รอบ เช่นเดิมลูกรักของผมปาปริก้า รอบๆฟึบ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  ได้สีสันสวยงามทีนี้คุณผู้ชม ในความที่มันเป็นสลัดโบครับ โอ้โห ไหวไหมเนี่ย โอเคครับคุณผู้ชม เสร็จเรียบร้อย สลัดมันฝรั่ง potato สลัดของผมง่ายๆเสิร์ฟทั้งอย่างนี้เลยคุณผู้ชมใครใครกินก็ตักกินกันเอาเองนะครับ พร้อมแล้วเสิร์ฟเลย